สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่องรีวิวเรียวๆ แต่ว่าจริงๆผมเป็นช่องพรีวิวนะ พรีวิวมือถือ แบรนด์นี้เลยที่เราเห็นอยู่ xiaomi สิบสาม นะครับ อันนี้ไปดูตัวเครื่องก่อนนะครับ กล้องสามตัว ของ Leica body เนี่ยมันเป็นลักษณะเงาๆนะแบบเป็นลายนิ้วมือง่ายหน่อย ดูครับขอบเหลี่ยม มี ช่องใส่ซิมลำโพงนะครับ แล้วก็เสียงตัดเสียงรบกวน แล้วก็ รูสายชาร์จนะครับ Type C มีปุ่มเปิดปิด power นะครับนอกขอบด้านข้างนะสวยใช่ เหมือน เหมือนยี่ห้อหนึ่ง <laughs> สวยมากด้านข้างขวาไม่มีอะไรนะ กล้อง Leica ดูครับ ต้องบอกว่าจอเนี่ยแบบ อื้อหือ ไม่ได้นูนจากขอบนะ มันเรียบสนิทเหมือนยี่ห้อหนึ่งเลย ผมว่ามันสวยดี สวยมาก สวยมาก ตัวนี้จะใช้เป็น อ่า ตัว ซี พี ยู นะครับ Snapdragon แปด Gen สอง จอเนี่ยเป็นจอ โอ แอล อี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ให้ความสีสันเนี่ยสิบหก ล้านสี ขนาดจอก็ หกจุดสามหก นิ้วนะครับ ความเร็วของ Snapdragon แปด Gen สอง ก็คือประมาณ สามจุดสอง เฮิรตซ์นะครับ เป็น Android สิบสาม ตั้งแต่แกะกล่อง โดยความจำเครื่องนี้ ครับ อยู่ที่ แรม สิบสอง กิกนะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เปิดตัวเนี่ยราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า สวยจริงๆ หน้าจอเนี่ยให้กระจกเป็น เอ่อ Gorilla Glass ห้า มานะครับ ด้านหลังเครื่องก็เป็นกระจกที่เราเห็น เพราะว่ามันติดลายนิ้วมือเราง่ายมาก ขอบเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเป็นขอบเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะที่ผมให้ดู แล้วก็เป็น กันน้ำได้ชั่วคราวนะครับ มาตรฐานเนี่ยเป็น ไอ พี หกแปด นะครับ อืม ผมก็จะกลับมาที่เดิมนั่นก็คือ ผมชอบมาจับรีวิวเล่นๆดูแล้วก็ เอ่อมาดูกล้องนะครับ ว่ากล้องเขาให้มาเท่าไหร่ กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องดิจิตอล ห้าสิบ ล้าน บวก สิบ ล้าน เป็น telephoto สิบสอง ล้าน ultra wide นะครับ เป็นร่องกล้อง leica ทุกคนกล้อง leica ซึ่งผมถ่ายรูปมาไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมัน มันเป็น demo นะถ่ายรูปแล้วก็มันหายไปแต่ว่าจะจะบอกว่าเอาไปถ่ายรูปเนี่ยคือภาพคมชัดสวยมาก อันนี้เป็นแบบธรรมดาสดๆเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับรูปออกมาเก็บรายละเอียดได้ดี เนียนสวยนะครับ ส่วนภาพโหมดบุคคลมาตั้งค่า F ได้นะอันนี้ สองจุดแปด แต่ผมอะชอบตรงประมาณ สองจุดสอง กับ สองจุดสี่ หรือ สองจุดห้า มันจะโฟกัสที่คน นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ่ายปุ๊บประมวลผลแป๊บเดียวรวดเร็วมาก รูปหน้าชัดหลังเบลอละลายหลังดู เก็บขอบ สวยเลยครับ ชอบมากจริงๆสวยสวย แล้วขนาดตัวเครื่องที่บอกหก หกจุดสามหกนิ้วเนี่ยคือโอ้โหมันมันไม่ใหญ่เกินไปมันพอดีครับ ถ่าย วิดีโอ เปิดโหมดโปรก็ได้นะครับมีหลายโปรนี่โหมดโปร โหมดโปรนี่เลนส์เขาจะกว้างหน่อยตั้งค่าได้หลายอย่างเลยส่วนผมเนี่ยเออ ยังไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับแค่ลองพรีวิวดู คือถ้าถ้าเล่นจริงๆอ่ะ มันทำอะไรได้หลากหลายมาก จนผมคิดว่าผมเนี่ยคงไม่มีเวลามา เล่นนู้นนี่เยอะมากมายก็เลยพรีวิวเป็นเบื้องต้นว่าเอ้ยกล้องมันสวยมากนะครับ สามารถถ่ายเอกสารวิดีโอถ่ายรูปถ่ายภาพบุคคลภาพบุคคลเนี่ยเหมือนเขากล้องมันจะเข้าไปใกล้ๆหน่อย อ่าลองดู ครับ อันนี้คือมือเดียวถ่ายสดๆเลยเพราะว่ามันเป็น auto focus โฟกัสสวยมาก กล้องหน้าถ่ายผมก็เคยถ่ายนะแต่ว่ามัน มันมันก็สวย แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ลองดูกล้องหน้านะครับ ซึ่ง อันนี้อาจจะเบลอมืดไปหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้กดโฟกัสอะไร บอกเลยสวย ดูอีกที อ่าลองดูนะ ไม่ได้ถ่ายโหมดมืดนะครับแสงมันอาจจะน้อย เดี๋ยวต้องลองใหม่นะครับ ถ่ายแบบธรรมดา โอ้โห หน้าชัดหลังเบลอเก็บขอบละเอียดครับ นี่ลองเล่น ผมแค่มาลองกดดูนะครับ ผมบอกเลยว่าสวย สวยจริง ราคานี้กับคุณภาพกล้อง Leica ลองแวะเข้ามาชมสัมผัสตัวจริงได้ที่โลตัสหลักสี่นะครับ ที่ผมมาดู คือมันดีมากเลยอ่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าเขาไม่ไม่ผิดหวังในกล้องคุณภาพ ดีไซน์สวย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ